ก็สวัสดีครับวันนี้เราจะ มารีวิวกระเป๋าเราหลังจากที่เรารีวิวจักรยานไปแล้วนะว่า เรา modify จักรยานเชฟโรเลตของเราเนี่ย เป็นจักรยานพับเนี่ยเราทำอะไรไปบ้าง วันนี้เรามา แก้ไขมาซ่อมตรงไหนบ้างของจักรยานเรารีวิวไปแล้ว วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋า นะกระเป๋า touring เรา แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ ในการเดินทางสิบวันซึ่ง คลิปนี้เนี่ยเป็นการถ่ายทำก่อนที่ มีการเดินทางนะเพราะว่าเราจะเดินทางวันที่สิบห้าคือวันเสาร์นี้ เป็นเวลาสิบวันเป้าหมายเราคือเชียงรายพันกิโลสิบวันนะ แต่วันนี้เรามาดูว่ากระเป๋าเราอะที่เราจะไปเชียงรายสิบวัน เราเตรียมสัมภาระ ครบแล้ว เดี๋ยวมาลื้อดู นะผม ผมจัดไว้แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวจะรู้ดูลื้อดูให้ใหม่อีกรอบหนึ่งทีละกระเป๋า หลักๆก็จะมีแค่กระเป๋าด้านหน้า นะที่ใส่กระไหล่ด้านหน้ามีสายรัดอยู่ นะรัดเพื่อไม่ให้มันเกิดการเคลื่อนที่นะแล้วกระเป๋าหลังสองใบ ล็อกบูทกันน้ำได้ นะครับผมคิดว่าราคา ราคาเต็มมันอยู่ที่เก้าร้อยนะแต่ว่าตอนผมซื้อมามันได้ราคาลดอีก อีกสามร้อยน่าจะเกือบสามร้อย เพราะไปกดโค้ดส่วนลดหลังเที่ยงคืนนะ ก็จะเหลืออยู่ประมาณหกร้อยเก้าสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้ารวมค่าส่งก็เจ็ดร้อยกว่าบาท ถือว่าคุ้มมากนะ แล้วก็ ไม่ต้องซื้อของแพงด้วยเพราะว่าของมียี่ห้อแพงๆอ่ะ ใบหนึ่งต้องสี่ห้าหกพัน ใช้แบบนี้ได้สี่ใบ คุณใช้ไปเลยปีละใบพังแล้วยังเสียยังคุ้มกว่าแต่อันนี้มันดูแล้วมันดีจริงๆนะคุณภาพมันดีแล้วก็ น่าสนใจ ก็ เดี๋ยว รีวิวกระเป๋าใบหน้าก่อนถอดง่ายสุด เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ่ายแบบยาวๆไปเลย ไม่มีตัดด้วย อันนี้ก็จะแกะให้ดูเพราะว่าอันนี้เป็นแพ็คของจริงด้วยนะ แพ็คของจริงแบบ เหนียวอะเหนียวหนืดเหนียวแน่นเลยล่ะจะบอกให้เพราะว่า แพ็ครอบนี้คือ ไม่รื้อแล้วคือไปจริง ไปจริงเสาร์นี้แล้วนะ ก็แอบตื่นเต้นเหมือนกัน แต่ก็คงแอบมาทำรีวิวให้เพื่อนๆดู นะ อันนี้คือ สายรัดเรา แข็งแรงเป็นชนิดพิเศษนะ ใช้สำหรับมอเตอร์ไซค์ มันมีซิปหน้ากับซิปหลังกระเป๋าใบนี้นะ ใบก็ประมาณนี้ ประมาณสัก สิบห้าเซนได้มั้ง ลึกก็ประมาณสักหกเซนได้ ผมเอามาใส่นี่เพราะว่ามีอุปกรณ์เครื่องนอน อันนี้เป็นถุงนอน ถุงนอนเนี่ยศูนย์องศา เผื่อกรณีไปนอนแล้วหนาวแล้วก็จำเป็น แล้ว ไม่มีที่นอนนะนะ แต่อย่างที่บอกคือเวลาเราเดินทางเราพยายามจะหารีสอร์ทนอนไปก่อนอันดับแรกเลย นะ แล้วก็ถ้าไม่มีจริงๆก็คือหาที่พัก กางเต็นท์หรือไม่ก็ตาม โรงพยาบาลหรือไม่ก็สถานที่อื่นๆเนาะ สถานีตำรวจอะไรเงี้ยนี่คือถุงนอนอันดับแรกนะ นี่คืออุปกรณ์กางเต็นท์ นะ ของ Naturehike น้ำหนักแค่ หนึ่งจุดสอง กิโลไซส์ก็ประมาณนี้ไม่ไม่ใหญ่มาก นะเพราะปกติเวลาผมไปคนเดียวอ่ะไปปั่นจักรยานผมก็ใช้ใบนี้สังเกตดูว่าขาดหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ถุง สำหรับคัดแยกอุปกรณ์บางอย่าง บางทีอาจจะต้องใช้ ออกไปข้างนอกโดยที่ไม่เอาอุปกรณ์ไป สูบจักรยาน นะยี่ห้อนี้ไม่ได้เอาของดีมากแต่เอาพอใช้ได้ เป็นแบบมีขาตั้งนะนี่แบบมีขาตั้งแล้วก็เวลามันสูบมันก็จะสูบง่ายหน่อย นี่ แบบนี้ นี่แบบมีขาตั้ง ใช้มือเหยียบมันก็จะ ดีกว่า ยี่ห้อล็อกบูทเหมือนกัน จากประเทศจีนกระเป๋านี้เสร็จแล้วหมดมีแค่นี้จริงๆแล้วก็ อุปกรณ์ข้างหน้าเนี่ย นะ ก็จะเป็นชุดซ่อม ก็คือ ชุดปะยาง นี่ชุดปะยางไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่าก็คือมีที่แกะยาง แล้วก็มีอุปกรณ์ปะยางเห็นไหม แล้วก็ นี่มีที่ขัดยางเพื่อให้มันมันสากเนาะแล้วเวลาทากาวมันก็จะ ทากาวติดได้ง่ายขึ้นอันนี้คือกาว นี่คืออุปกรณ์ชุดปะยางเบื้องต้นเนาะในกรณีที่จำเป็นจะต้องปะยางก็ ต้องใช้อุปกรณ์พวกนี้ช่วยซึ่ง ผมก็มีอยู่หลายอัน แต่ก็ซื้อไว้เผื่อ ตัวที่สองก็คือ ยางยี่สิบนิ้ว ใช้ได้ทั้งขนาดหนึ่งร้อยห้าสิบและ ใช้ได้ขนาด หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะเผื่อกรณีที่ มันแตกแล้วปะไม่ได้ก็ต้องใช้ แล้วก็ อันนี้คืออุปกรณ์แกะแกะยางซึ่งแข็งมากบางทีใช้แค่สองอันไม่พอ อันนี้คือ สายสำหรับ shifter นะกรณีที่มันขาดเราก็จะมีสลิงเปลี่ยนซึ่งสลิงเส้นไม่กี่ตังค์ นะส่วนอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยผมก็เปลี่ยนไปเยอะแล้วจากคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายให้ฟังจะเป็นเรื่องโซ่ใหม่ก็ดีแบริ่งใหม่ก็ดีแบริ่งคอลูกปืนก็ดีแบริ่งล้อก็ดีแล้วก็สายสลิงทุกเส้นจะเป็นสายเบรกสายเกียร์ผมเปลี่ยนใหม่หมด อันนี้คืออุปกรณ์ นะไขควงประแจหกเหลี่ยม ชุดซึ่งมีทุกไซส์ที่สำหรับไว้ไขจักรยานเวลามันเสียหายหรือมันหลวม นี่คือชุดปะยางเหมือนกันเป็นของเก่า แล้วก็ผมเอาประแจเลื่อนไปทำไมต้องเอาประแจเลื่อนไปเพราะว่า มันมีล้อหลัง มันใช้หกเหลี่ยมเบอร์ใหญ่ผมก็เลยต้องเอาประแจเลื่อนไปจริงๆไม่ได้อยากเอาไปเพราะว่ามันหนัก นะ สองก็คือ ชุดต่อโซ่คือกรณีโซ่ขาด นะชุดต่อโซ่อันนี้ผมก็ซื้อมาจากใน Shopee นะราคาสักหกสิบบาทได้ แล้วก็คีมเล็กๆอย่างน้อยเอาไว้ช่วยจับ แล้วก็อันนี้คือชุดชุดลูกปืน ลูกปืนคอ นะเป็นของเก่าก็เลยเอาไปด้วย แล้วก็ cable tie อย่างน้อย สามสี่ เส้นเพราะว่าเผื่อจำเป็นนะ เผื่อไว้รัดนู่นรัดนี่เผื่อรัดของกรณีที่น็อตหลุดน็อตหลุดเนาะ แล้วก็ตัวตัดโซ่ นะครับตัวตัดโซ่ แล้วก็ไฟฉายเบื้องต้นในกรณีที่ เสียปะยางตอนกลางคืนอยู่ในชุดนี้ มันก็จะ เอาไว้ service ได้ง่ายเพราะว่ามันไว้เหน็บ สังเกตดูมันไว้เหน็บเห็นไหม เหน็บแล้วก็ นี่เวลาเราซ่อมเห็นไหม อยู่คนเดียวมันก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่างนี้เนาะ โอเค ก็ มีเท่านี้นะอันนี้คือ กระเป๋าใบนี้ นี่คือกระเป๋าใบนี้ นี่คือให้ดู ว่านี่คือกระเป๋า มีเท่านี้นะ นี่คือกระเป๋าหน้านะ ดูเหมือนน้อยนะแต่ว่าหนักชิบหายเลย ไม่ได้ชั่งน้ำหนักให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวชั่งให้ดูนะ เสร็จแล้วเนี่ย ก็คือ รีวิวไปแล้วเนาะจะมีกระติกน้ำ ยี่ห้อล็อกบูทเหมือนกันไม่ใช่ไอตัว วางวางขวดน้ำเนี่ย สองอันไว้ข้างหน้า เพื่อให้ง่ายต่อการหยิบ นะมีกระติกน้ำ มีถุงพวกนี้ใส่พวกขนมปังขนมอะไรสัพเพเหระกาแฟ เนาะ แล้วแต่เราต้องการซึ่งแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมเนี่ย เวลาน้ำเนิ้มอะไรต้องอยู่ใกล้มือนะเพื่อความสะดวก นี่คือกระเป๋า ที่สองนะ กระเป๋าที่สองเนี่ยเดี๋ยว จะรื้อให้ดูเนาะแต่ก็ ไม่ ไม่แกะอันดับแรกคือกระเป๋าสะพายในนี้ก็จะมีตังอยู่นะ มีบัตรประชาชนมีตัง นะครับ มีพระเครื่อง นะครับมีกุญแจรถมีหูฟัง นะแล้วก็มีบัตรประชาชนในนี้สำหรับ จำเป็นแล้วก็มีตังด้วย อันนี้ในกรณีที่เราต้องเข้าเซเว่นหรือเข้าส่วนตัวต่างหากจักรยานอยู่ข้างนอกเราเอาไปแค่นี้ นะหรือเข้าห้องน้ำก็จะมีพวก ผ้าเปียกอยู่ในนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ ใบนี้ก็คือ เป็นเกี่ยวกับ power bank นะ สิบกว่าวันเนี่ยผมเอา power bank ไปสองตัวขนาด สองพัน มิลลิแอมป์นะอีกตัวหนึ่งอยู่ที่กล่องนี้สำหรับชาร์จกับโทรศัพท์ในกรณีที่เราขับขี่ เพราะว่าจะเป็นอาจจะบางทีบางครั้งต้องดู จี พี เอส หรือรับโทรศัพท์พอแบตหมดหรือแบตกล้องหมดแล้วก็ชาร์จได้เลยจาก อยู่มันจะอยู่ตรงนี้นะนี่อยู่ตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดู อันนี้เป็นเคล็ดลับส่วนตัวผมเอง ก็คือ หากล่องใส่กาแฟ นะแล้วก็ power bank อยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ ชาร์จเสียบได้โดยตรง นะเสียบได้โดยตรงไม่รู้เพื่อนเห็นหรือเปล่านะ เสร็จแล้วสิบนาทีแล้วนะ ก็ เมื่อกี้อธิบายไปแล้วก็คือ ในกระเป๋าใบนี้มันจะมีกระเป๋าแยกอีก ชุดนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้า power bank ต่างๆนะก็จะมี ไฟฉาย สำหรับกระเป๋าใบนี้นะแล้วก็ถุงกันน้ำในกรณีที่เปียกน้ำ นะ แล้วก็ชุดแบตเตอรี่ แล้วก็อันนี้คือ memory หลายอันหน่อย นะมี memory อยู่หลายตัว เผื่อไว้ฉุกเฉิน นะถามว่าผมเอา memory ไปกี่อันก็คือ มีห้าร้อยอันหนึ่งร้อยยี่สิบสองอันแล้วก็หกสิบสี่หนึ่งอัน ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอแล้วก็แบตเตอรี่สำหรับกล้อง นะนี่คือแบตเตอรี่สำหรับกล้อง Osmo Action เวอร์ชันแรกเลย นะ นะแล้วก็สายชาร์จ ทั้ง Type C แล้วก็ Type ที่ใช้กับ Android เนาะ อ่ะนี่เป็นแบบนี้ นี่เป็นชุดนี้นะ แล้วก็ ในนี้ก็ยังมีผ้าเปียก กรณีเข้าห้องน้ำแล้วก็ตอนแรกตัดสินใจอยู่นานว่าจะเอาโดรนไปไหมเพราะว่า น้ำหนักเยอะ นะก็เลยตัดสินใจว่าเอาแค่โดรนกับแบตเตอรี่ไปอีกสองอันอีกอันใส่ไว้ในนี้แล้ว นะแล้วก็ไม่พอก็คือชาร์จจากข้างในเลย นะครับ กระเป๋าใบที่สองอันนี้คือเป็น กระเป๋าพวก แฟบสบู่ยาสีฟันนะอุปกรณ์ล้างเนื้อล้างตัวล้างหน้าแปรงฟัน นะอยู่ในนี้เพราะว่าถ้าเปียก ไอ้ตัวนี้มันกันน้ำได้นะ มันก็จะไม่รั่วหก ทำไมสำคัญเพราะอันนี้เป็นชุดเปียกเวลาใส่ในนี้ถ้ามันเปียกแล้วมันกันน้ำไม่ได้เนี่ยผ้าข้างในมันก็จะเปียกด้วยนะ อันนี้คือเหมือนกันอันนี้ก็กันน้ำได้ เป็นชุดแบตเตอรี่พวกนี้เนี่ย เกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราจะ ไม่ใช้ ขอโทษนะครับอาจจะมองไม่เห็น นะ นี่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมด ชุดของมันเนี่ยเราก็จะจำเป็นจะต้อง เอ่อกันน้ำได้ด้วยเนาะ ก็ เดี๋ยวหาอุปกรณ์เสริมนิดนึง ให้มัน หงายมาหน่อย นะครับ หงายมาหน่อย อ่ะโอเค นี่เดี๋ยวไปตัดเอาอันนี้เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับชุดนี้เนาะ แล้วก็ ชุดนี้คือ ชุดทำกับข้าว ซิปด้านหน้านี้ไม่ได้ใส่อะไร นะไม่ได้ใส่อะไร นี่ชื่ออุปกรณ์เกี่ยวกับหม้อไหเตาแก๊ส นะหม้อไห ก็คือมีที่ จาน มีแก้วนะครับ แก้วน้ำ นะมีมีจานหลายใบข้างในก็จะเป็นเตาแก๊ส เตาแก๊สแบบนี้ก็คือกางออกมาได้ กางแบบนี้เดี๋ยวจะเก็บให้ดูเนาะ นี่ผมใช้มานานแล้วแหละจน จนในโตมันใช้ไม่ได้แล้ว ก็เลยต้องมีไฟแช็ก นี่คือชุด อุปกรณ์ทำครัว จานมีช้อน แล้วก็มีด รวมไปถึง จุกตรงนี้เป็นจุกสำหรับใช้กับแก๊สกระป๋องได้ แล้วคือนี่หม้อแก๊ส ยังพอมีอยู่บ้าง แล้วก็อันนี้คือ หม้อใบใหญ่ ใช้จนเก่าค่ำเคอะแล้ว ก็อันนี้คือชุดอุปกรณ์สำหรับ ต้มกาแฟ อาหารน้ำ มาม่าอะไรเงี้ยนะแม้ถ้าหุงข้าวก็ยังทำได้ทำกับข้าวก็ทำในนี้ได้ นะเป็นชุดเล็กสำหรับ เดินป่าของผมเอง รีวิวกระเป๋าใบที่สองเนาะว่าผมเอาอะไรไปบ้างนะ ก็คือพัดลมครับเผื่อกรณีที่ มันร้อน <laughs> พัดลมก็จะ ช่วยได้ นะครับ พัดลม ยี่ห้อนี้ค่อนข้างดีนะเพราะว่า ก็ไปซื้อใน Shopee เอาดูจากรูปนะเพราะว่าแบตเตอรี่มันอยู่ได้ถ้าเปิด low เนี่ยอยู่ได้สองสองคืนเลย นะอยู่ได้สองคืนเลยนะแต่ถ้าเปิด high นี้น่าจะอยู่ได้แค่คืนเดียว ก็เพื่อนๆลองไปซื้อดูยี่ห้อนี้โมเดลนี้เลยนะ ผมจำไม่ได้แล้วผมใช้มานานแล้วอันนี้ดีมาก แล้วก็ มี ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัวนี่ก็คือเน้นแบบเบาแล้วก็แห้งง่าย นะแล้วก็ซับซับน้ำได้ดีด้วย แล้วก็ อ่ะเอาหยิบมาทีเดียวเลยหมดแล้วนะ นี่คือถุงเปล่าไว้สำหรับใส่เสื้อผ้าที่เปียกหรือไม่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าถุงพวกนี้เนี่ยเวลาใส่ผ้าเปียกมันจะไม่โดนผ้าตัวอื่น นะครับแล้วก็ ผ้านี้คือผ้าใหม่ ที่ยังไม่ได้ใส่ นะนี่คือผ้าถุงผ้าใหม่ที่ยังไม่ใส่ นะผมเอาเสื้อผ้าไปทั้งหมด เสื้อสามตัวกางเกงสามตัว ไปประมาณสิบเอ็ดวันที่เหลือก็อาจจะต้องใส่ซ้ำ แล้วก็ไปหาที่ซักข้างหน้าเอา นะครับ แต่ว่าเสื้อนอนเนี่ยชุดนอนเสื้อนอนเนี่ยผมจะใส่ต่างหากสิบสองวัน ก็คือ ใส่นอนอย่างเดียวไม่ได้ใส่ปั่นแต่ว่าเสื้อปั่นผมจะมีแค่สองตัวเท่านั้นสามตัวเท่านั้นแต่นี่คือเสื้อนอนอย่างเดียวสามตัวนี่หมายความว่าผมเอาไปสองตัวแล้วก็ตัวที่ผมใส่อีกหนึ่งตัว นะครับส่วนชุดนี้คือนอนอย่างเดียว ก็คือสิบเอ็ดวันเนี่ยผมใช้ตัวนี้นอนอย่างเดียว แล้วก็ หมอนเป่าลมนะใช้ทุกทริป แล้วก็ ไอ้นี้คือ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า นะซื้อจาก Decathlon เนาะเป็น Air Air Structure ก็คือว่ามันจะไว้สำหรับเป่าลมแล้ว มันจะเป็นที่นอนอะนิ่มๆอย่างน้อยอะเวลาไปนอนที่เปียกอะ พื้นเต็นท์มันชื้นมันมีความชื้นถ้าเกิดเราไม่มีที่รองเลยมันจะเป็นไข้เนาะ เราจะต้องใช้ไอ้ตัวนี้ช่วยน้ำหนักเบาแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้เองสังเกตดูใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดนึง ก็ อุปกรณ์ที่ผมเอาไปเท่าที่จำเป็นมีเท่านี้ นะไม่รู้ว่าเยอะไหม ไม่รู้ว่าเยอะไหมเพื่อนๆเห็นไหมก็คือหนึ่งมีชุดซ่อมหลักๆแล้วก็ชุดเต็นท์ ชุดเต็นท์ที่นอนจำเป็น นะอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับเรื่องการถ่ายทำ นะเรื่องการถ่ายทำก็มีกล้อง นะแล้วก็อุปกรณ์ทำกับข้าวเบื้องต้นถ้าจำเป็น แล้วก็ชุดเกี่ยวกับเสื้อผ้าที่เราต้องใส่ แฟบสบู่ยาสีฟัน ก็มีเท่านี้ กับจักรยาน คู่ใจใช้มาเจ็ดปี นะปั่นบ้างไม่ปั่นบ้าง เปลี่ยนแทบทุกชิ้น ตั้งแต่ลูกปืนล้อ นะ ลูกปืนล้อ แล้วก็ ลูกปืนคอ อัดจระบีใหม่ทำใหม่ แล้วก็ modify handlebar กระจก แอร์รถ นะครับเพิ่มเติมไมค์ รวมไปถึงที่วางโทรศัพท์สำหรับดู จี พี เอส แล้วก็ ที่ใส่กระติกน้ำนะล็อกบูทสองสองใบ นะทำไมผมสองใบผมคิดว่า ผมกินน้ำครึ่งวันนะประมาณสองขวด เพราะนั้นครึ่งวันนะเต็มที่ผมจะพักทีนึงแล้วก็ หลังบ่ายผมจะซื้ออีกสองขวด แต่แล้ววันหนึ่งผมจะกินแค่สี่ขวดเท่านั้นจากการซ้อมปั่นแล้วผมคิดว่าเพียงพอแล้วก็กระเป๋าใบนี้ นำเสนอหกร้อยเก้าสิบเอาตีเจ็ดร้อยคุ้มมาก ทรงก็ดีดูก็ได้นะและอีกอย่างคือมันเป็น แบบสวม นะมันไม่ได้เป็นสองใบมันเป็นใบเดียวเวลาหิ้วก็หิ้วง่ายเวลาขึ้นรถไฟมันก็สะดวกสบาย มีธงมีไฟท้าย นะ modify ลูกปืนแถมเกียร์ปกติเป็นเกียร์เดียว นะเกียร์หน้าเกียร์เดียวผมทำให้เป็นสองเกียร์เปลี่ยนเฟืองเปลี่ยน กะโหลกใหม่ แทบจะใหม่หมดเบาะนี่ผมก็เอาเบาะของเดิมออกเพราะมันแข็งผมเอาเบาะใหม่มาใส่ซึ่งเป็นเบาะที่ผมใช้มานานแล้วอันนี้มันพอดีตูดผมแล้วก็แหลกท้าย นะแทบจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดตัวตัวถีบผมก็เปลี่ยนใหม่ นะ ถือว่าใหม่ทั้งคัน แต่รถมันทำความเร็วไม่ได้ แล้วบรรทุกหนัก นะก็ทำความเร็วได้ เฉลี่ย บอกตรงๆเลยคือเฉลี่ยน่าอยู่ที่ประมาณสิบแปด สิบเก้า นะ แล้วแต่รวมทางเนินด้วยนะเฉลี่ยแล้วอ่ะ ก็พอไหว นะวันละร้อยกิโล ก็ วันเสาร์นี้เนี่ย คงออกเดินทางแล้ว ก็คือ เจ็ดโมงห้าสิบเก้าที่โบสถ์หลวงพ่อโสธรออกเดินทาง วันแรกผมจะไปนอนที่ เนาะเอ่อวันแรกไปนอนที่อยุธยาเนาะ ก็ หลังจากนี้คงจะหายไปอยู่พักหนึ่งแล้วก็ หายไปสิบกว่าวัน ไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้อธิบายอะไรแล้ววันนี้เราคงจบสมบูรณ์ ก่อนเราไปเราถ่ายคลิปการซ้อมปั่น รีวิวจักรยานว่าเราซ่อมอะไรแล้วก็ การถ่ายทำของเราว่าเราถ่ายยังไง เราซ้อมถ่ายยังไงรวมถึงอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ในการเดินทางวันนี้ นะเป็นแบบนี้ เท่าที่จำเป็นอธิบายไปแล้ว ว่าเราถ่ายทำนานเราคงต้องไปตัดต่อเอานี่คือเดี๋ยวผมถ่ายให้เห็นสั้นๆใกล้ๆจะได้เพื่อนๆจะได้เห็นนะ ชุดอุปกรณ์ซ่อม มีเท่านี้ นะรวมมาถึงสูบด้วยนะ แล้วก็ชุดอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกเต็นท์ต่างๆนะ ชุดกระเป๋าส่วนตัว จะมีกระเป๋าตังกระเป๋า อุปกรณ์ที่ใช้ส่วนตัวเวลาไปเข้าห้างเข้าเซเว่นเข้าร้านค้าหรือเดินไปตัวเปล่า นี่คืออุปกรณ์เกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์โดรนกล้องไฟฉาย นะผ้าเช็ด ตัวผ้าเปียกพูดง่ายพัดลม นะแล้วก็รวมถึงอุปกรณ์สำหรับทำกับข้าว หม้อนี้หุงข้าวก็ได้ทำกับข้าวก็ได้ ไม่อยากพูดเลยดู ยังมีข้าวอยู่เลย <laughs> นะทำกับข้าวก็ได้หุงข้าวก็ได้ ต้มน้ำกินกาแฟได้หมดอันนี้จำเป็นเผื่อฉุกเฉินเนาะจริงๆก็ไม่ได้อยากเอาไปเยอะ นี่ถือว่าน้อยน้อยสุดๆแล้วนะ ถ้าเยอะกว่านี้เนี่ย ไม่ไหวแล้วเพราะว่าจักรยานแบกไม่ไหวและอีกอย่างนึงคือ เราก็จะใช้กำลังเรามากเกินไปด้วย นี่คือเสื้อผ้าเสื้อผ้าอธิบายไปแล้วเราแบ่งเป็นสามกลุ่ม กลุ่มเสื้อผ้าใหม่กลุ่มเสื้อผ้านอนและกลุ่มเสื้อผ้า ไม่ใส่แล้วก็คือเสื้อผ้าเปียกเสื้อผ้าเหม็นเราจะใส่ถุงต่างหาก เพื่อไม่ให้อุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกระเป๋าเหม็น นะ ก็ประมาณนี้ ขอวางกล้องก่อน อึ๊บ ก็คงจะ จบคลิป ของเราเนาะ ประมาณนี้แหละ ปึ๊บเนี่ย ไปยาวๆหน่อยจะได้เห็นทั้งหมดเนาะ อึ๊บอ่ะโอเค ก็ สิ้นสุดการรีวิว อุปกรณ์ที่จะใช้เดินทาง ด้วยจักรยานเรา สิบ สิบเอ็ด วัน นะ ที่ฉะเชิงเทราไปเชียงราย เริ่มต้นวันเสาร์นี้ ฝากเป็นกำลังใจแล้วกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ร้อยแปดจุดสอง